ใครๆก็บอกว่ายุทธใหม่แตกง่าย บางท่านก็บอกว่ายุทธใหม่รับโบนัสฟรี เอ้า คุณกำลังโดนหลอกหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ควรมีอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุทธหนึ่งวัน หนึ่งเดือน หนึ่งปี ยุทธเก่ายุทธใหม่ ยังไงคุณก็แตกได้ เปอร์เซ็นต์โอกาสชนะของคุณขึ้นอยู่ที่ตัวคุณ อัตราการชนะเป็นเปอร์เซ็นต์ของคุณเท่านั้น ถ้าคุณอยากเล่นเว็บที่มีอัตราการชนะที่ตรงไปตรงมา ลิขสิทธิ์แท้จากต่างประเทศ คุณควรเล่นที่นี่เท่านั้น ถ้าอยากเล่นที่นี่ คลิกที่ลิงก์แคปชั่นเข้ามาเลย เคยเจอกันไหมครับ ปั่นสล็อตแตกโคตรดี ถอนปุ๊บฝากกลับมาอีกที โอ้โห ไม่แตกซะแล้ว มีโชคไม่ดีหรือยังไง จริงๆแล้วไม่ใช่โชคคุณหรอกครับ เพียงแค่พวกคุณเล่นผิดที่เท่านั้นเอง คุณเคยได้ยินไหม ทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวย นั่นแหละครับ อยากลองเล่นของดี ต้องที่นี่เลย แตกตามโชคตามเปอร์เซ็นต์ไม่ล็อกยุทธที่นี่อัตราการชนะแตกอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่สมัครหนึ่งวัน หนึ่งเดือน หนึ่งปี แตกดีไม่เคยเปลี่ยน แล้วยังเป็นเว็บตรงลิขสิทธิ์แท้ ไม่มีเพดานโบนัสแตก แตกเท่าไหร่ก็ถอนได้ไม่มีบิด ไม่มีปิดปรับปรุง ฝากถอนระบบอัตโนมัติสะดวกขนาดนี้จะให้ย้ายยังไงอยู่ ถ้าหากเพื่อนๆอยากลองอะไรที่รวดเร็วแปลกใหม่ก็คลิกลิงก์ที่แคปชั่นแล้วไปลองกันเลย